สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็จะเล่านิทานเรื่องพระอภัยมณี ตอนที่ 34 ตอนนางละเวงวัณฬาคิดหย่าทัพ คลิปที่ 4 ให้ทุกคนได้ฟัง และฟังได้เลยนะครับ บาทหลวงว่าอย่าวิตก เร่งยกทัพ เตรียมไป รับ รถถาโยธาหาร นางรับคำอำลาพระอาจารย์ มาพระลาน เลยตรงขึ้นทรงรถ สามนาลีขี่ม้าสีฟ้าเหลือง ประดับเครื่อง คลุกกุลัน กั้นพระกฏ จามอนซอนตะวันเป็นลันรถ ให้ ซักรถรีบออกนอกกำแพง ทหารแห่แต่สังประดังเสียง ก้องสำเนียงหัวฮึก นึกแสยง พวกเดียกกายซ้ายขวาพวกมาแสง เป็นคู่แข่งเคียงรถบทจร ถึงหน้าทัพยับยั้งค่อยฟังศึก พ้นผลึก ออกมารับสลับสลอน แต่ลู่ความตามสารไม่รานรอน ต่างยุดหย่อน ยืนยั้งระวังความ ฝ่ายองค์พระอภัยวิไลโฉม เสียงแห่โหมกลึกก้องท่องสนาม ให้สืบดูรู้ว่าพระงางาม ออกมาตามสัญญายิ่งอาวรณ์ ขึ้นทรงนั่งหลังพญาวลาหก เครื่องกนกนวรัตน์ประภัสสร ฝ่ายพระน้องนอกษัตริย์ขึ้นอัสดร คอยรานรอนเลียงมาลิมาทรง ถึงหน้าทัพยับยั้ง พระสังเกต พอศพเนตรนวลสงวน นวลละหง สวัสดฝัง คลั่งคลุ่ม ค่อยคุ้มองค์ แต่เลืองหลง แลเปล่ง ดังเพียงจันทร์ จะพิษไหนให้เห็น เหมือนเช่นลัก วิไลลักษณ์ล่ำสุลางนางสวรรค์ ขนงเนตรเกียรติแก้มแต้มอำพัน เหมือนลูกจันทร์แก้มผ่องละอองนวล ขึ้นดำลงทรงนั่งบัลลังก์รถ ดูแช่ชด โฉมงามสามสงวน ยิ่งเพ่งพิษฤทธิ์เสน่ห์ให้เรรวน จึงตัดชวนเชิญนาง ทางประโลม นางวันลายาหยีเจ้าพี่เอ๋ย กะไรเลยลืมรัก เข้าหักโหม พี่คนซื่อ ลืมมาลวงให้สวงสม จึงลกลมติดตาม ด้วยความรัก แม่คิดไล่หมายลบ ไม่ครบแล้ว หรือน้องแก้ว แลดูยังรู้จัก ที่เมืองใหม่ไฟสว่างกระจ่างพลัก แม่นวงรักลืมแล้วหรือแก้วตา ฝ่ายสมยงองค์ละเวง ฟังเพลงพลอด และทวยทอดนายเนตรดูเชษฐา ทำเยี่ยมยิ้มพลิ้มพลายชะไม้มา กิริยาอย่างละคร ให้งอนงาม และตรัสตอบขอบคุณกรุณรัก ที่หานหักข่มเหงไม่เกรงขาม เหลือละโมบ โลภลาภเทียบปราบปราม ไม่ทำตามมัทุรส พจมาน เมื่อพบกันสัญญาจะอย่าทับ แล้วไม่กลับ แกล้งว่ารัก มาหักหาน เห็นพระไทยไม่ตามความโบราณ จะสู้ต้านต่อยุทธ จนสุดมือ วันนี้ที่สัญญาได้มาพบ จะรอลบ รับกับน้อง แต่สองหรือจะขับทัพใหญ่ไล่กระพือ จึงไม่ถือสัตรามาลาวี พระอภัยได้ฟัง เห็นยังรัก อุตสาห์ปลักปลอบประโลมนางสมศรี ซึ่งพูดกันสัญญาในราตรี โทษของพี่นี่ไม่ผิด สักนิดเลย เรียกปลูกทัพกลับมาลังกาหมด ว่าฉันปวด เสียอีกเล่าแม่เจ้าเอ๋ย คอยรอรั่งฟังความแม่สามเชย ก็เลยลอยเลยรีบหายมาหลายเดือน แสนละห้อยคอยข่าวทุกเข้าซ้ำ จนโลกซ้ำเสียใจใครจะเหมือน จึงแต่งสารการลัก มาตักเตือน แม่กลบเกลื่อนแกล้งเส ด้วยเล่ห์กล จะเลิกทัพกลับไป อย่างไรรอด รักแม่ยอดเยาวมิ่ง เมืองสิงหน แม่ชีวิตพี่ชายมิวายชน มิให้คนอื่นต้องแม่น้องเลย เจ้าหมายมั่นสัญญาจะมาลบ พี่อยากพบนวลละอองดอกน้องเอ๋ย ไม่น่าลงสงครามกับสามเชย จะแคลงเลยไม่ลวงแม่ดวงใจ ตัวของพี่นี่ถ้าแม่แค้นเดือด ตามแต่เชือดจะลงที่ตรงไหน จะขอกอดยอดมิ่งไม่ชิงใจ จนขาดใจจึงจะวางให้ห่างสวง นางวันลาอาวรถอนสะอื้น สู้กล้ำกลืนกลัวอำนาจพระบาทหลวง สงสารคำร่ำง้อไม่ล่อลวง เราแกล้งหน่วงเนินซ่า เธอว่าจริง จนเขียนเป็นจนใจไม่รู้ ที่จะสู้สอบ จะต้องตอบตามภาษามายาหญิง จึงว่าซะ พระช่างกล่าวล้วนพลาวพลิ้ง ว่าไม่ทิ้งความสัตย์ ซึ่งปฏิญาณ จนยินยอมน้อมนบ ไม่ลบพรุ่ง เชิญบำรุง ราชัน มไหสวรรค์ เป็น ขอเป็นข้าสารภาพ ถึงกราบกราน หนังสือสารก็ยังมีที่พระองค์ จนข้าเฝ้าเขาเย้ยไม่เงยพัก ว่าลานลักพระอภัยจนไหลหลง แต่ตัวของน้องนี่ ถือว่าชื่อตรง ต่อตีวงต้านแตกจึงแปลกใจ มาล้อมเขาเจ้าประจัน จึงขันสู้ ก็ทราบอยู่จะชนะพระที่ไหน เมื่อมาวานผานชีวัน ให้บรรลัย แต่พอได้ลือซื่อว่าซื่อตรง อย่าล่ำลักนักเลยน้องเคยพบ เชิญมาลบเอาศีรษะ ตามประสงค์ และลงจาก ลัทธาขึ้นมาส่ง ให้ปักธงสัญญาต่อหน้าคน น้องวอดวายฝ่ายพระองค์ทรงสวัสดิ์ ผ่านสมบัติแว่นแค้นแดนสิงหน พระแพร่น้องกรองทัพให้กลับพล ไปเสียพ้นพลาลาอย่ามาตี อันผู้หญิงสิงหนคนนี้ซื่อ ใครดึงดื้อแล้วก็สู้ไม่ลู่หนี ไม่เหมือนอย่าง นางสุวรรณมาลี เขารู้ที่ ทำจริต กระบิดกระบวน พระอภัยรู้ใจว่าขู่หยอก จึงเอื้อนออกโอดพลางทางพระสวน พี่อาลัยใจรักไม่ชักชวน มาก่อกวนถ้าพี่ไม่อยากลบ จะฆ่าฟันฉันใดก็ไม่ห้าม ก็เล่าความตั้งแต่ต้นไปจนจบ เมื่อแจ้งการสารตอบประนอบนบ ไม่นึกลบ นึกลักน้องหนักครัน เป็นคราวเคราะห์เพราะพระน้องเข้าของขัด ว่าให้ตัดชาติกาให้อาสัน บอกว่าหยอกดอกก็เขาว่าเข้ากัน จึงหุนหันหักด่านดวงตาลมา พี่ผิดจริงมิ่งแม่จงแก้แค้นทำโทษแทนเถือหนังและมังสา ไม่ต่อตีศรีสวัสดิ์เป็นสัจจา พลางขับม้าเข้าไปตรงธงสำคัญ นางละเวงเกียงจะจับขยับปิด พระน้องชิดชักทวนสวนถลัน ฝ่ายสามนางต่างเน่าสายเก่าทัน ต่างขยันหยุดยั้งระวังทีศรีสุวรรณขั้นเห็นหน้าลำพาน้อย ดูแช่มช่อยเชื่อนจิตโดยฤทธิ์ผี เพิ่งรุ่นสาวขาวล่ำเหมือนสำลี ได้เป็นที่เจ้าเมืองมีเครื่องยศ ยิ่งงามคมสมควรเป็นนวลเปล่ง ยิ่งพิษเพ่งพองเหมือนเดือนทรงกรด ยิ่งรวยลินกินกันคันทรสเหมือนจะอดออกปากฝากไมตรี เออนี่แน่แม่ลำพานิจาเอ๋ยกะไรเลยแลพบก็หลบหนี เมื่อแรกเล่าเราก็เหมือนเพื่อนชีวี เจ้าแปลกพี่เลี้ยวหรือน้องลองลำลึก ถึงลบลับอับจนใช่คนอื่น พอได้ชื่นใจบ้างที่กลางศึก จะไหนเน่าเก่าทันอุ่นหันฮึก ไม่ลำลึกความหลังดูบ้างเลย บัดนี้ก็จะขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอให้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และขอขอบคุณทุกๆท่านไว้ในโอกาสนี้ด้วย แล้วพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ